การส่งออกปลาสวยงามไปสหรัฐอเมริกา ปลาสวยงาม เป็นหนึ่งในสินค้าเกษตรที่ยังมีลู่ทางในการขยายตลาดส่งออก เนื่องจากความต้องการของตลาดโลกยังมีแนวโน้มขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ไทยมีปัจจัยพื้นฐานในเรื่องความพร้อมทางศักยภาพทางการเลี้ยง และการพัฒนาสายพันธุ์ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการผลักดันให้ไทยก้าวไปอยู่ในระดับประเทศผู้ส่งออกปลาสวยงามที่สำคัญของโลกได้ในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งปัจจุบันประเทศที่นำเข้าปลาสวยงามหันมาสั่งซื้อปลาสวยงามจากไทยมากยิ่งขึ้น จากเดิมที่สั่งซื้อผ่านทางสิงคโปร์ ดังนั้นการเจาะตลาดปลาสวยงามโดยตรงจะทำให้ปลาสวยงามของไทยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น โดยประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นตลาดนำเข้าปลาสวยงามที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีมูลค่าการนำเข้าจากประเทศไทยมากที่สุด โดยปลาสวยงามที่อเมริกานิยมนำเข้าส่วนใหญ่จะเป็นปลาที่มีขนาดเล็ก คุณภาพไม่สูงมากนัก ราคาต่ำ ปริมาณมาก เช่น ปลากัด สถิติการส่งออกปลาสวยงามน้ำจืด โดยชนิดของปลาส่งออกนั้น มีปลากัด ปลาหางนกยูง ปลาลูกผึ้ง ปลาหมอสี และปลาสอด โดยปลาที่ถูกส่งออกมากที่สุดคือ ปลากัด มีปริมาณการส่งออกอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยสิบแปด ตัว และมีมูลค่าการส่งออกที่ สิบแปดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบสอง บาท เฉลี่ยต่อหน่วยอยู่ที่ สิบหนึ่งจุดสามสี่ อย่างไรก็ตาม การแข่งขันในการส่งออกปลาสวยงามในตลาดโลกยังมีแนวโน้มที่เข้มข้น โดยคู่แข่งรายเดิมอย่างสิงคโปร์ยังคงเร่งพัฒนาเพื่อรักษาตำแหน่งผู้ส่งออกปลาสวยงามที่มากที่สุดในโลกต่อไป ในขณะที่คู่แข่งที่กำลังมาแรงอย่างเช่นมาเลเซียและเวียดนาม ต่างกำหนดแผนพัฒนาการผลิตและตลาดปลาสวยงาม โดยมีเป้าหมายในการเจาะขยายตลาดส่งออกและเป็นศูนย์กลางการผลิตปลาสวยงามที่มีคุณภาพอันดับหนึ่งของโลก ขั้นตอนการส่งออกปลาสวยงามไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา
หนึ่ง ผู้ซื้อขายทำการตกลงซื้อขายกัน โดยระบุรายละเอียดต่างๆ เช่น ราคา หรือจำนวน สอง ลูกค้าทำการตกลงราคาและปริมาณกับบริษัท จากนั้นบริษัทจะส่งใบกำกับสินค้าหรือ อินวอยซ์ ให้กับลูกค้า เพื่อแจ้งจำนวนเงินที่ลูกค้าต้องชำระ ลูกค้าสามารถชำระด้วยเงินสดหรือผ่านบัญชีธนาคารของบริษัท ซึ่งจำเป็นต้องชำระเงินเต็มจำนวนก่อนการดำเนินเรื่องเอกสาร และทำการจัดส่งเท่านั้น สาม เมื่อลูกค้าชำระเงิน ผู้ส่งออกตรวจสอบกฎระเบียบของประเทศผู้นำเข้า และขอใบอนุญาตหรือใบรับรองจากหน่วยงานที่ควบคุมหรือที่เกี่ยวข้องกับสินค้า ตามที่ประเทศผู้นำเข้าต้องการ โดยผู้ส่งออกรวบรวมเอกสารอื่น ๆ ดังนี้ ใบอนุญาตนำสัตว์หรือซากสัตว์ออกนอกราชอาณาจักร ใบอนุญาตส่งออกหรือ Export Permit ใบกำกับสินค้าหรือ Invoice ใบแสดงรายละเอียดสินค้าหรือ Packing List ใบรับรองการปลอดโรคหรือ Health Certificate ใบรับรองถิ่นกำเนิดหรือ Certificate of Origin หนังสือรับรองสุขภาพสัตว์น้ำ แบบฟอร์ม Certificate for Exportation of Live S C V Susceptible Fish Species ใช้สำหรับส่งออกปลามีชีวิตไปยังสหรัฐ และไข่ที่ได้รับการผสมหรือเซลล์สืบพันธุ์ สี่ ตรวจสอบและขอรับสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรจากกรมศุลกากร ห้า การขนส่งเพื่อส่งออกไปต่างประเทศ ผู้ส่งออกจะใช้บริการ Freight Forwarder เป็นตัวแทนรับผิดชอบดูแลด้านเอกสาร ณ ด่านตรวจสัตว์น้ำ ทั้งในเรื่องของเอกสารการส่งออก พิธีการศุลกากร และพื้นที่ระวาง หก การผ่านพิธีการศุลกากรและทำการส่งออกสินค้า โดยมีเอกสารดังนี้ ใบกำกับการขนย้ายสินค้าทางอากาศ Airway Bill Packing List และ Invoice เจ็ด ส่งเอกสารทางการค้าระหว่างประเทศ หรือ Shipping Document ไปยังผู้นำเข้าในประเทศสหรัฐอเมริกา แปด บริหารสิทธิประโยชน์ภาษีอากรตามที่ได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐ เช่น ขอเงินชดเชยค่าภาษีอากร
ขั้นตอนการเตรียมปลาสวยงามก่อนส่งออก หนึ่ง การบรรจุอาจมีการใส่สารเคมีบางชนิดเพื่อควบคุมและกำจัดปรสิต สอง นำปลามาพักไว้ในถังเพื่อแยกประเภท ขนาด และเพศ สาม ตรวจสอบความหนาแน่นและอุณหภูมิ สี่ ควรงดให้อาหารปลาอย่างน้อย สอง วัน แต่ไม่ควรเกิน ห้า วัน ขึ้นอยู่กับขนาดและชนิดของปลา ห้า อุปกรณ์อื่น ๆ ที่อาจจะบรรจุมาเพิ่มเติมลงไป ได้แก่ ถุงน้ำแข็ง หรือถุงฮีทแพ็ค จากนั้นจะนำมาบรรจุลงในกล่องโฟมพร้อมกัน ปลาจะบรรจุถุงอากาศและออกซิเจนบริสุทธิ์เข้าไป และปิดปากถุงให้แน่น ป้องกันการรั่วไหลของออกซิเจน ปัญหาและอุปสรรคในการส่งออกปลาสวยงามไปยังสหรัฐอเมริกา หนึ่ง ปัญหาด้านการขนส่ง เนื่องจากสหรัฐอเมริกามีระยะทางไกล การส่งออกปลาสวยงามไปสหรัฐจึงต้องใช้การขนส่งทางอากาศ ซึ่งปลาสวยงามของไทยเป็นปลาเมืองร้อน หากหนาวหรือร้อนเกินไปอาจจะเกิดความผิดพลาดทางปลายทาง อีกทั้งการบรรจุปลาในถุงพลาสติกต้องมีการอัดออกซิเจนที่จำกัด หากทำการขนส่งล่าช้าหรือมีการพักระหว่างการขนส่งที่นาน จะมีอัตราการเสี่ยงในการตายของปลา สอง ปัญหาด้านราคา การส่งออกปลาสวยงามไปยังสหรัฐมีมูลค่าที่สูงกว่าประเทศคู่แข่งอย่างสิงคโปร์ มาเลเซีย และจีน ที่มีต้นทุนการขนส่งที่ต่ำกว่า เนื่องจากค่าระวางการขนส่งปลาสวยงามจากไทยไปยังยุโรปจะมีมูลค่ามากกว่ามูลค่าปลา ทำให้ปลาสวยงามของไทยจะมีมูลค่าสูง ซึ่งราคาปลาสวยงามที่ส่งออกจะส่งผลต่อกำไรที่ผู้ซื้อปลาได้รับ สาม ปัญหาความหลากหลายทางสายพันธุ์ปลาและคุณภาพ ความหลากหลายสายพันธุ์ปลาของปลากระเบนยังน้อยสำหรับความต้องการของสหรัฐ อีกทั้งไทยยังใช้กลยุทธ์ด้านราคาในธุรกิจการส่งออกปลาสวยงาม เนื่องจากมีข้อได้เปรียบเรื่องต้นทุน ผู้ส่งออกส่วนใหญ่จึงทำการแข่งขันด้านราคามากกว่าคุณภาพ สี่ ปัญหาด้านการส่งเสริมการค้า กลุ่มเกษตรผู้เพาะพันธุ์ปลาสวยงามในไทยยังขาดความรู้และขาดการส่งเสริมการส่งออกปลาสวยงามจากภาครัฐ ชนิดสัตว์น้ำห้ามส่งออกของไทย สำหรับสัตว์น้ำสามชนิด ตามประกาศที่ห้ามมิให้บุคคลใดนำเข้า ส่งออก นำผ่าน หรือเพาะเลี้ยง เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมประมง หรือเป็นผู้ซึ่งอธิบดีกรมประมงมอบหมาย ได้แก่ หนึ่ง ปลาหมอบาเตอร์ สอง ปลาหมอมายัน สาม ปลาหมอสีคางดำ ส่วนบทลงโทษหากผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา หกสิบสี่ หรือมาตรา หกสิบห้า วรรคสอง ต้องระวางโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ พันธุ์ปลาที่ต้องขออนุญาตในการนำเข้าไปยังสหรัฐอเมริกา ปลาที่ต้องขออนุญาตเนื่องจากเป็นปลาคุ้มครอง ตัวอย่างเช่น หนึ่ง ปลาหมูอารี หรือ ดวาร์ฟคาโรค สอง ปลาติดหิน หรือ เฟรชวอเตอร์แบทฟิช สาม ปลาเสือตอลายใหญ่ หรือ ไซแอมีสไทเกอร์เพิร์ช สี่ ปลาตะพัด หรือ เอเชียนอโรวาน่า ปลาตามบัญชีไซเตส หรือ ซี ไอ ที อี เอส The Convention on International Trade in Endangered Species ตัวอย่างเช่น หนึ่ง ปลาช่อนยักษ์ หรือ ไจแอนท์ อะราไพมา สอง ปลายี่สก หรือ จูเลนส์บลูคาร์ป สาม ปลาบึก หรือ มีคงไจแอนท์แคทฟิช สี่ ปลาตะพัด หรือ เอเชียนอโรวาน่า อนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ จุดมุ่งหมายของอนุสัญญาไซเตส เพื่อคุ้มครองพันธุ์สัตว์ป่า รวมถึงพันธุ์สัตว์น้ำ และพืชป่าที่หายาก หรือชนิดที่อยู่ในภาวะถูกคุกคามมิให้มีการสูญพันธุ์ไป อันเนื่องมาจากการค้าระหว่างประเทศ โดยได้มีการกำหนดมาตรการและเงื่อนไขในการควบคุมการค้าสัตว์และพืชดังกล่าวไว้ ซึ่งองค์การตำรวจสากลได้ประเมินการลักลอบค้าสัตว์ป่าและพืชป่าผิดกฎหมายระหว่างประเทศในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ว่ามีมูลค่าเป็นลำดับที่สอง รองจากการค้ายาเสพติด สำหรับประเทศไทยได้เป็นสมาชิกร่วมลงนามในอนุสัญญาดังกล่าว เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด และให้สัตยาบันเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ศักยภาพของประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความสามารถในการผลิตการเพาะพันธุ์ปลาสวยงามเพื่อการส่งออก ซึ่งจากปัจจัยการผลิตไทยสามารถพัฒนาศักยภาพการส่งออกปลาสวยงามไปยังสหรัฐอเมริกา เนื่องจากสามารถเพาะพันธุ์ปลาสวยงามได้อย่างหลากหลายและมีคุณภาพ แต่เนื่องด้วยอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้เพาะพันธุ์ปลาสวยงามบางรายในไทยยังขาดความรู้และความเชี่ยวชาญในการเพาะพันธุ์ปลา การขนส่งที่มีต้นทุนสูงและหลีกเลี่ยงไม่ได้ รวมทั้งการขาดความร่วมมือจากทางรัฐบาล จึงทำให้ไทยเสียเปรียบประเทศคู่แข่งอย่างสิงคโปร์ แต่ด้วยศักยภาพและจุดแข็งของประเทศไทย ที่เป็นแหล่งผลิตปลาสวยงามในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยจึงยังมีโอกาสที่จะพัฒนาการเพาะพันธุ์ปลาสวยงาม และเพิ่มความได้เปรียบที่ไทยมีมากกว่าประเทศคู่แข่ง เพื่อส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกามากขึ้น